Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้บอสขนลุกมากรู้สึกเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างอยู่รอบตัวบอสเพราะตอนนี้นะครับบอสอยู่ที่กองถ่ายละครของยมทูตกับผู้สาวนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาถามเหล่านักแสดงกันนะครับว่าชีวิตจริงเนี่ยเขาได้เคยเจอผีกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าเจอเรื่องลี้ลับกันบ้างหรือเปล่าและถ้าเขาเจอเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับผมแต่ตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าใช่แล้วโอ้ยโอ้ยกระเทยกระเทยกระเทย
อุ๊ยอุ๊ยแล้วน่ากลัวยิ่งกว่าผีซะอีก มาหลอกกันกลางวันแสกๆแบบนี้ล่ะไม่ดีนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่กองถ่ายละครยมทูตกับผู้สาวนั่นเองเราจะถามเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับผีๆหน่อยคุณอาเนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าครับ
เราเชื่อนะคะ เชื่อว่ามีชีวิตหลังความตายอะไรเงี้ย เชื่ออีกมิติหนึ่ง เราว่าเราเคยเจออะ location นั้นอะเป็น location หมู่บ้านร้าง แล้วก็มีการสร้าง base ของนักแสดงเอาไว้ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งก็เป็นลักษณะเหมือนแบบห้องแบบชั้นเดียว
อ่า
มีประตูเปิด มีมุมหนึ่งที่เป็นแบบชุดโซฟา มี armchair มีอะไรนั่งปกติ เรานอนบนโซฟา
อืม
แล้วเราก็ได้ยินเสียงวอค่ะอยู่ตรงโต๊ะกลางว่า เอ้ยว่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นซีนเรา
อ่า
ทีเนี้ยเราก็กำลังจะตื่นแต่ว่าเราตื่นไม่ได้ แต่เรารู้สึกว่าเราตื่นแล้วแต่ตื่น
เหมือนโดนผีอำอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วเราลุกไม่ได้ลืมตาไม่ได้ขยับไม่ได้เลย แล้วเราได้ยินเสียงทุกคนคุยถึงเรา
โอ้
แล้วเราก็ขืนมากเลยแบบพยายามแบบสวดมนต์พยายามไล่ไล่ไล่ทุกอย่างแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาแบบ <laughs> เหนื่อยมากแล้วเราอ่ะก็เลยไปบอกธุรกิจกอง เราก็เลยทราบว่าวันนั้นน่ะเป็นวันเปิดโลวันแรกแล้วเรายังไม่ได้มีการไหว้
อ่าแค่เรื่องน้องอายแล้วยังขนแขนขนขา stand up ซะขนาดนี้ เอ้าแล้วเรื่องของคนอื่นๆล่ะจะขนาดไหน พักสักครู่ครับผม
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
จะออกไหม จะออกไม่ออกไม่ออกเหรอไม่ออก คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าเจอผีเนี่ยต้องใช้หวายเคี่ยนอย่างนี้หวายเคี่ยนอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถามเรานักแสดงกันต่อนะฮะว่าถ้าเขาเจอสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาจะจัดการยังไงแต่ตอนนี้นะครับขอไล่ผีก่อนนะครับออกไหมออกไหมไม่ออกไม่ออกจากจูบแล้วนะ
มันจะได้เหรอครับ คุณน้องบอส เอ้าหนีไปฟังเรื่องผีๆของเรานักแสดงจากเรื่องยมทูตกับผู้สาวกันดีกว่า
วันนี้เรามาอยู่ที่กองถ่ายละครของยมทูตกับผู้สาวนั่นเองก็ต้องถามเรื่องลี้ลับเนี่ยกลัวน่ากลัวเรื่องผีหน่อยถามคุณน้ำขิงนิดนึงว่าปกติเนี่ยเป็นคนเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าครับ
ไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่แล้วกันเราไม่เคยเจอเราไม่เคยเจอ
เคยฟังเรื่องเล่าที่น่ากลัวน่ากลัวเนี่ยมีอะไรที่แบบน่ากลัวที่สุดมีบ้างไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องผีแต่กลัวมากหนังผี
ชอบเรื่องไหนที่สุดเรื่องนี้ต้องน่ากลัวอันดับหนึ่ง
แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะเดอะนันที่เป็นผีแม่ชีอะไรอะค่ะที่แบบเป็นรูปแล้วก็แบบเด้งขึ้นมาจากรูปภาพอย่างเงี้ยค่ะไม่ไหวไปฝันเลยอะพี่
อ๋อจริงเหรอเบอร์นั้นเลยเหรอ
วันนั้นอะ
สมมติว่าเจอผีขึ้นมาจริงๆเราจะท่องบทสวดไหน
ก็คงนะโมตัสสะวนไปเพราะว่าบทสวดอื่นไม่ได้แล้ว
ถามน้องกรณ์นิดนึงว่าปกติเป็นคนเชื่อเรื่องผีเรื่องลี้ลับหรือเปล่าครับ
เชื่อครับแต่แบบไม่ได้กลัวคือเราอ่ะเคยเจอที่มหาลัยมาเหมือนกันเราไปซ้อมงานประกวดดาวเดือนก็คือเดินไปแล้วเราเหมือนจะไปหยิบของใต้คณะปกติเขาจะแบบเปิดไฟไว้แต่วันนั้นปิดไฟเราก็เดินไปไม่คิดอะไรอยู่ดีมองไปเห็นแบบเหมือนเป็นเงาคนนั่งอยู่มืดๆที่มานั่ง
อืม พาโลงหรือเปล่าครับ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้น คือถ้าเป็นภารโรงนั่งหลังตรงอ่ะต้องมีแสงมือถือสักหน่อยแหละเออเราก็อ่ะไม่น่าใช่แล้วก็เลยหันหลังรุ่นพี่คนแรกเขาเห็นก่อนเขามีเซนส์เขาเหมือนส่งซิกก่อนเราก็เลย
อืม อ่า อ๋อ อืม อืมโอ้โห ส่งซิกด้วย
อืมงั้นแปลว่าใช่ก็เลยเดินหนีกลับไม่กลัวแต่ก็ไม่เสี่ยง
อืม ผมขนลุกจริงๆครับน้องกรณ์
มันน่ากลัวจริงมันน่ากลัวจริงแต่ตอนนี้เล่าก็ตลกแต่ตอนนั้นกลัวจริง
อืมมันน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริง เอางี้ครับน้องกรณ์เดี๋ยวพี่จะมีผีตนหนึ่งมาให้น้องกรณ์ไล่เพราะว่าน้องกรณ์เนี่ยไม่กลัวผีอ่ะมาแล้วผีจัดการไล่ให้หน่อย
ครับผม เราเราเรียกได้อย่างนี้เลยเหรอครับ
โอ้ย
อุ๊ย ผีตัวนี้แหละคงปราบยากน่าดู
Bangkok Gossip กระซิบ